ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านคืออะไรครับผมพวกผมนะเกมเมอร์โวนะวันนี้กูอยู่ในเกมของ Slam Dunk นะผมก็ห่างหายกันไปนานเลยครับผมกับเกมนี้ก็คือ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร ฟุคุดะคิชโช
คิชโช คิชโช คิชโช
แล้วก็จะมารีวิวตัวละครของฟุคุดะคิชโชนะครับผมถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยผมคิชโชใช่ไหม น่าจะชื่อนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เล่นมาเยอะแล้วผมแล้วก็ปั้นมาเยอะพอสมควรนะฮะก็ไม่ได้เยอะมากครับผม ก็ไปดูด้านของพรสวรรค์กันก่อนนะฮะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยผมก็คือตอนนี้กำลังฝนตกอยู่นะครับผมคือรีบอัดนะฮะเดี๋ยวไม่ทันนะผม skill แรกเลยครับผมยังไม่ได้อัพอะไรเลยนะ skill แรกคือน่าเป็นท่าหมุนตัวนะ ก็คือแบบหมุนแล้วก็ขึ้นชูตเลยผมถ้าลงมาก็เป็นหมุนแล้วก็แบบชะลอแล้วก็ชูตนะเป็นจังหวะ2ได้นะ ก็อันนี้ผมอัพมานะผมเดี๋ยวอัพเยอะๆเลยไหมไอตากันล่อหลอกกับอะไรนะ อันนี้คืออะไร พุ่งชนนะผมพุ่งชนคู่ต่อสู้ล้มเหรอ เอานี้ก็ได้ผมอ่ะ ก็ มีนิดเดียวอ่ะอันนี้ก็คือแบบหมุนแล้วก็ปล่อยบอลนะปล่อยบอลวางบอลลงท่านี้ก็ เป็นการหลอกแล้วก็ดังนะฮะ ท่าต่อไปครับผมเป็นการ layup ฮะ layup ปล่อยบอลขึ้นสูงฮะท่านี้ตบยากมากครับผมต้องตบระยะใกล้ๆนะต่อไปก็2จังหวะครับผมอ่ะก็ยึกหลอกก็ขึ้นธรรมดานะต่อไปก็ท่านี้คือ การ layup ผม layup แล้วกดตรงชูตจะ เป็นการแบบจับบอล2มือแล้วปล่อยบอลวางนะฮะเหมือนวางบอลนั่นเองครับผม คืออยากอัพเต็มนะแต่ไม่พอใบยังขาดอยู่ชอบอยากได้ท่านี้มากคือเราบล็อกเราก็จะจับบอลได้นะ คือดีครับผม ถ้าไม่ตายก็ไม่ได้อัพอะไรเลยผมก็อัพพอคร่าวๆที่มันเล่นได้นะแล้วก็ไปดูด้านของ status กันบ้างนะครับผม ฟุกุดะเก่งด้านของหรือถนัดด้านของ dunk ครับผม ตำแหน่ง power forward ส่วนสูง 188 แล้วผมอยู่ ทีมเดียวนั้นนะน้ำหนัก 80 stat อื่นก็กลางๆนะคืออยู่แบบกลางกลางๆไม่ถือว่าเก่งมากครับผมอยู่กลางนะตัวนี้ก็มีจุดเด่นและจุดอ่อนของนะครับผมคือจุดแข็งของเขานั่นเองแข็งเขาคือการ dunk นะครับผมก็คือดีมากแต่ไอชูตแต่แป้นกับระยะกลางคือเราต้องใส่ rune หนักๆหน่อยนะเพราะว่า มัน ผมเล่นมามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะก็ ถือว่าโอกาสเข้าเยอะอยู่มัน 80% 90% ประมาณนี้ผมโอกาสเข้านะโอกาสไม่เข้าก็แล้วแต่ดวงครับผม ท่านไม่เข้าจะหงุดหงิดมากเลยอัพไม่เข้าอ่ะจะหงุดหงิดยังไงไม่รู้นะก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับผมตอนนี้เราก็มาดูเรื่องของศักยภาพก็คือ rune นั่นเองนะฮะ rune ผมที่ใช้ก็คือเหรียญสีฟ้าเป็น super jump นะฮะเหรียญสีเหลืองก็คือกำแพงวงใน เหรียญสีเขียวก็คือ super block ครับผม rune ฟุกุดะที่ผมใช้เหรียญใหญ่นะก็จะเป็นเหรียญนี้ ความเชื่อมั่นจากทีมนะเมื่อได้รับบอลจากเพื่อนร่วมทีมไม่เกินภายใน2วิจะเพิ่มอัตราการชูตเข้าเป้านะคือดีมากครับผม ไอ้พวกนี้ก็เป็น rune ที่ผมไม่มีอ่ะอันนี้เป็น rune center ก็มีประโยชน์นะไอ้พวกเนี้ย คือไอ้เนี้ยก็บล็อกได้แล้วก็ layup ก็ถือว่าดีครับผม คือดีอยู่คือเหมาะกับตำแหน่ง power forward อยู่นะฮะแต่มันไม่ควรใช้นะผมว่าจะเล่นเซต rune นี้เป็น rune สีแดงครับผมคือสีแดง แดงหมดเลยตอนนี้ rank ก็อยู่ซูเปอร์สตาร์3นะฮะแล้วก็เล่นกันเลยครับผม ตอนนี้ทีมเราก็มี ฮาเซกาวะกับมูราซาเมะครับผมก็จริงๆทีมก็ขาดเซนเตอร์นะ แต่ ไหวอยู่มั้งน่าจะไหวนะฮะ <laughs> น่าจะนะคือตอนนี้เราเฮ้ยได้อยู่ตอนนี้ได้อยู่ผม เทสึยะครับผมได้ โอเคตอนแรกคือกระตุกนิดหน่อยฮะเปิดเกมก็เสียแต้มเลยครับผมอุ้ยชุดเลยเหรอ rebound ไม่ได้ด้วย เก็บบอลดิผมไม่ให้เก็บบอลเลย ไอ้ก่อนแล้วอะไร ก่อนแล้วขึ้นมั้งเหรอ โอ้โหเรานำไป2ลูกแล้วครับผม เราต้องส่งให้ ตอนนี้เล่นนะครับผม โอ้โหไม่ได้เลย ได้อยู่ คือเล่นเดี่ยวเกินไปไม่กลัวโดนตบเลยเหรอ <laughs> ตอนนี้คือ ไหวอยู่เราประกบลูกคาว่านะต้องประกบให้อยู่ครับผม ตัวเรามีข้อเสียก็คือล้มง่ายครับผมสำหรับผมว่านะคือมันล้มง่ายจริงอะตัวเนี้ย การก่อนและไม่อยู่จริงๆว่ะ เอาเรื่องว่ะตอนนี้ ครับผมท่านี้คือจะประมาณแบบว่าเป็นการ layup สูงนะคือตบยากนะต้องอยู่ใกล้ๆจริงๆครับผมถ้าอยู่ไกลบล็อกไม่โดนนะ เอาโอ้ย บอกแล้ว เฮ้ย ระวังก่อนและไอ้ดีครับผมสองจังหวะเพื่อนช่วยหน่อยโอ้โห เพื่อนโดดเร็วเกินไปนะโอ้โห แล้วเล่นท่าต่อไปกันเลยครับผมโอ้ยเกินไปนะ โอเคแล้วก็ท่าปล่อยบอลนะคือมันจะเร็วพิเศษนะคือเรากระโดดแล้วก็จะเป็นแบบเหมือนเขาวางบอลอะไม่รู้เรียกท่าอะไรครับผมคือดีมาก โบกดิสวย สวยเพื่อนนั่นแหละ เราเล่นสองจังหวะกันบ้างครับผมให้เขาโดดนะโอเค ตอนนี้แต้มเสมอกันแล้วครับผม คือจะเดี่ยวไปหน่อยนะคือจะเดี่ยวหน่อยแล้วกันนะครับผมก็คือ ไม่อยากเล่นป่ะโชว์ป่ะอัดคลิปอยู่ต้องโชว์แหละ โอ้ยถือบอลนานน่าจะไป steal อยู่ครับผมเอาไงยังไงโอ้ใครปล่อยโล่งวะเนี่ยมาเข้าสวยแล้วก็บางบอลอีกรอบลืมไปเราไม่ใช่ใช่ป่ะ ส่งบอลมาครับผมเราจะชูดแล้วผมนิ่มๆไป ก็คือ skill ของเขาก็คือแบบเป็นการขอบอลทั้งนั้นนะครับผม skill ฟุกุดะนี่คือจะมีการสกินช่วยเพื่อน โอเคสวย โอ้โหขึ้นเลยเหรอ ว่าจะไม่เข้าซะแล้วครับผม คือก็เสียเขาจะมีการสกรีนนะแต่เขาก็มีข้อดีคือเป็น power forward ที่ไถได้ครับผมคือไถได้ไงก็คือเป็นการชนนะการ rebound นี่ จังหวะ rebound เขาสามารถชนได้ผมคือชนพวก คนอื่นไปไกลๆได้ครับผมตอนนี้ก็มีท่าไม้ตายแล้วนะฮะเราจะใช้ท่าไม้ตายของเขาให้ดูครับผมเชื่อว่าสุดยอด alley-oop ครับผม ไม่เขียนว่าเอลลี่นะแต่ในเกมเขียนว่าเอลลี่ปะอุ้ย มาแต่พูดเป็นไงล่ะ โดนแล้วครับผมส่งมาสวย ต้องกดจังหวะสองก็จะเล่นจังหวะเดียวก็อยู่นะในเกมนี้คือเขาตบไม่โดนอยู่แล้ว คือเราอยู่ไกลนะคือ เป็น combo ที่เกรียนอยู่นะ ฟุกะท่าแรกเนี่ยควรอัพเป็นผมแนะนำเขาว่าเป็นอัพท่า layup บอลสูงเนี่ยผมน่าจะเกรียนสุดแล้วนะ จะกระตุกหน่อยขออภัยผมก็คือเปิดคอมไม่นานนะจริงๆครับผมไม่ค่อยได้เล่น เอานี่ไงไม่เข้าครับผมคือเรา ทำ layup ใกล้เกินไปนะ skill นี้ เอาไงเอาไง เอาไง ชุดเลยไหม ไอ้โคชินี่ใช่ไหมโคชิโนะใช่ไหมจำชื่อไม่ผิดนะ คือตัวนี้ปกติเขาเห็นเขาคนอื่นจะเคาะแล้ว fade เลยครับผมแต่ตัวนี้ รู้สึกจะใจเย็นมากนะฮะ ลูกว่าเล่นไงครับผมตัวนี้คนนี้จะเล่นเก่งนะ คือรู้จักจังหวะได้ดีมากครับผม ถ้าเป็นคนเล่นเก่งจริงจะจับจังหวะของตัวนี้ได้นะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นไง ส่งมาส่งมา โอเคทำให้ตายไปเลย ดังอัดหน้าไปครับผม คือรู้สึกสะใจอะได้ดังอัดหน้าคนอะก็คือแนะนำว่าอย่าให้ ฟุกุดะถือบอลนะฮะเพราะว่าเขานี่ไม่มี skill แบบ cross หลบอะไรขนาดนั้นนะครับผมเขาเป็นตัวขอบอลมากกว่านะขอบอลในเพื่อนแล้วก็จะขึ้นชูตนะผมนี่ขึ้นมั่วหรอ ลูกว่า โอ้ยตีบอล โอ้ยกอเละกอเละโอ้โหกอเละ เดี๋ยวพูดว่ากอเละอะไรกิน มา ผมรู้สึกจริงจังเกินไปนะแค่เกมเอง โอ้โหครับตอนนี้โคชิโนะนะฮะคอร์สไปแล้วครับผมเขาจะขึ้นหรือไม่ไม่ขึ้นนะฮะโอ้โหเรียบร้อยคอร์สล้มด้วย โคตรเสียหน้าเลย มันคอร์สเราล้มด้วยว่ะเอาเรื่องเกิน โคชิโนะทำไงครับผมก็และส่งให้ลูคาวะลูคาวะคอร์สไปโอ้ fade ผมตามไม่ผมไม่ตามครับผม คือไม่คิดว่าเขาจะ fade นะ <laughs> จังหวะนั้น คือเราพลาดผมพลาดเองครับผม น่าเลยเอาบอลสูงไปอยู่ไกลเองแล้วผมถ้าอยู่ไกลเราได้เปรียบบอกแล้วอยู่ไกลเขาเล่น2จังหวะนะฮะ เอาไงก่อนแล้ว ขึ้นมั่วเหรอเริ่มจากจังหวะได้แล้วนะใช้บ่อยๆอ่ะ ส่งมาทำให้ตายคือฟุกุดะผมว่าทำให้ตายมันรีเร็วมากนะ คือเป็นตัวถ้าไม่ตายที่รีเร็วมากนะฮะดูดิ ได้สองครั้งละตอนเนี้ยแต่ก็มีตัวที่โอ้โห แต่ก็จะมีตัวที่รีเร็วกว่านี้อีกนะฮะแล้วแต่บางตัวครับผมขนาดอย่างอัพไม่ตันนะเนี่ยถ้าอัพตันนี่ไม่ใช่แบบเกมนึงใช้ได้3 ครั้งหรือเปล่า โอ้โห เอาไง คอสเฟดไหมไม่เฟดลูกเขาว่าไงก็และโอ้โหโคชิโนะโคชิโนะคอสมาไม่เฟดครับผมสวยลูกเขาว่าขึ้นโอ้โหตกสองจังหวะเพื่อนสวยโอ้โห เพื่อนโดดเร็วเกิน คือจังหวะตบลูกเขานี่คือตอนเขาสับมือเปลี่ยนบอลนี่คือกระโดดเลยฮะจะโดนพอดี โอเคครับผมเกมนี้เราก็ชนะชิวๆนะฮะ ก็แล้วจังหวะนี้เขาจะเล่นไงครับผมโคชิโนะคอสมาน่าจะเฟดนะผมว่าโอเคถูกครับผมสวย ตอนนี้เกมก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเกมที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้สึกว่า ทีมเราจะเป็นทีมเดิมนะมันคล้ายๆทีมเดิมเซตเดิมแต่ไม่ใส่ skin เสื้อนะ โอ้เราต้องปิดตัวนี้ผมไม่รู้มันจะปิดอยู่หรือเปล่านะ ถ้าว่าผมกากก็ได้นะเพราะคือผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะผม ตัวนี้โอ้ยการรบกวนอยู่รบกวนอยู่ไม่ใช่การรบกวนดิ โอ้โหชิบหายแล้วปล่อยโล่งเลย คือแบบ เอาไงจะเล่นไงแดบไปฝั่งไหน จะยกไปฝั่งไหนเอาสวยดิ เฮ้ย สวยเพื่อน เซนโดไป ยังไงเซนโดส่งมาได้นะโอ้โห คือแบบบอกแล้วอย่าให้เราถือบอลเราเป็นตัวเราบอล เอ้ยไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก บริวารไม่ได้เลย แดบฝั่งไหน ฝั่งไหนน้องน้องจะไปฝั่งไหนคือตัวเราล้มง่ายด้วยสีปัญหาผมไม่อยากปิดตัวพวกเนี้ย ผมจะสกีโอ๊ย ไม่เข้าสวยตะกี้ผมนึกว่าสกุนีจะไปฝั่งนั้นนะครับผมก็คือไม่ใช่ <laughs> จินจะไปฝั่งนั้นเพราะสกุนีเป็นตัว skin ได้ไง จะไปฝั่งไหนวะ อันนี้ก็กังวลสวย เดี๋ยวฝากบอลก่อน เลย์อัพไปเลยขอทำแต้มหน่อยเถอะ โชว์เทพหน่อย เอาไงจะขึ้นมั่วไม่ได้นะ อย่างนี้ตบจีนได้ก็รบกวนได้สวยครับผม เอาการรบกวนไปโอ้โห รบกวนไปไม่ได้เลยรบกวนไปก็เข้าอยู่ดี จังหวะเรายังไม่ดีพอสินะส่งมาเซโดขอบัตรหลอกดังโอ้โหมันรู้ไอ้ตัวนี้มันมีประสบการณ์ไอ้ตัวนี้มันมีประสบการณ์ไอ้นี่ประสบการณ์ ไอ้นี่ประสบการณ์บอกเลยมันทุกอย่างมีประสบการณ์น่าจะโดนหลอกล้างบ่อยน่าจะโดนหลอกดังบ่อย เล่นไง โอ้โหเรียบร้อย เกมนี้นี่ผมว่าจะตึงเอาเรื่องนะคือตึงนะยืนตัวเต็งงั้นเนี่ย โอ้โห ตอนนี้น่าจะรอจะเซนโดจังหวะ2ฮะเนี่ยโอ้โห กลัวกันมากขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเราไม่กลัวไหนเหรอ โอ้โหรอสกรีนละเพื่อนไม่มาซ้อนสักคนเลยครับผม แล้วตามกินอย่างเดียวดิตอนเนี้ย รบกวนไป เฮ้ยยังเข้าอยู่เหรอ
What? What the fuck?
ด่าผมกล่าวว่าไม่เป็นไรผม แค่ผมสกี ใครที่อยากให้ผม stream เกมนี้ก็บอกได้นะคือแบบ ก็ไม่มีอะไรทำจริงอยาก stream เล่นอยู่นะ เพราะช่วงเย็นๆก็ส่วนมากก็จะนอนดูการ์ตูนอะไรไปนะครับผม ไป cast เกมต่อพูดอะไรสาระไม่รู้ มาจังหวะนี้อ๋อขึ้นไปแล้ว โอ้โห เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย กล้าขึ้นเล่นๆมาไงโอ๊ยโดน skill ครับผมโดน skill steal นะครับเป็นท่าไม้ตาย steal โอ๊ย ขอโทษ อยากเล่นใต้แป้นอ่ะ <laughs> อยากเล่นประกบเลยรู้สึกไม่ค่อยชอบประกบ3แต้มไงไม่รู้อะ มันถ้ามันยิงเขาแบบเหมือนเราแบบโดนด่าแบบโดนจ้องมองประกบอะไรไม่อยู่อะไรแบบเนี้ย เข้าใจปะ สวยครับผม โอ้เซนโดแบกมากคือเราแบบ รู้สึกไร้ประโยชน์กับทีมมากตอนนี้ เราส่งกับอุ้ยขอโทษ ไปได้อยู่ นะครับรบกวนได้อยู่ เอาไงเอา โอ้ทีมนี้รู้สึกจะเล่นวินาทีสุดท้ายจริงๆ โอ้โห โทษที คือหันหลังอยู่โอ้โห รบกวนไปได้อยู่รบกวนอยู่ส่งมาดิ โอเค ส่งมาโอ้โหไอ้เพื่อนจะโชว์ดิขอเล่นบ้างดิ <laughs> คือแบบเราอยากเล่นน่ะเข้าใจไหมคือเราอ่านคลิปแล้วต้องโชว์ไงถ้าไม่โชว์ไม่เท่ไง ตัวอย่างเราคือป้องกันกินให้อยู่นะฮะ อุ้ยตบไม่ได้ เรียบร้อย เราต้องบอกเพื่อนแล้วแหละ ผมก็ลืมดูมาตั้งนาน เราไม่ใช่ไม่ตายนะเราไม่ใช่ไม่ตายอย่าเพิ่งส่งมาดิแป๊บนึงเขาเรากดทับชูทำไม่ตายก่อนโอ้สวยตรงนี้ส่งมางั้นแหละดังอัดหน้าไปเลย นี่ ถ้ามีถ้าไม่ตายตบก็เสียหน้าไปอีกครับผม นี่ไงประโยชน์ของเราถ้าไม่ตาย นี่รบกวนไป เฮ้ยเขาได้ไงวะ โอ้ยืนอยู่ใต้นี้ใช่ไหม เกินไปละเกินไป เกินไปแล้วเนาะเกินไปแล้วบอกดังไว้ดิเกินไปแล้วนะนายจะเกินไปแล้วนะ มาส่งให้กินเอ้า อ๋อคือเซนโดล้มนะ skill ของไอ้มากิก็คือถ้าล้ม กดไม่รู้ผมเล่นไม่เป็นอ่ะคือแบบถ้าล้มแล้วกด ulti มันจะเป็นท่าอีกท่าหนึ่งอ่ะรู้แค่นั้นแหละ ไป เลย ชุดนิ่มๆไปครับผมเข้าไปแล้วนะฮะ เกมนี้ตึงมาก เดี๋ยวน้อยไม่ตามผมละ โอเคตรงนี้ระวังเฮ้ยเราต้องระวังจริงด้วย2 แต้มไม่เป็นไร3 แต้มยิ่งตามยากอยู่ โห พวกนี้เล่นวินาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะเกมนี้แบบต้องต่อเวลา เป็น หลายๆคลิปจะมีต่อเวลานะครับคือมีหลายนานๆจะมีคลิปต่อเวลานะ ผมตั้งแต่ผมเล่นมาผมว่าเป็นคลิปแรกหรือเปล่าที่มีต่อเวลาผมก็จำไม่ได้ครับผม โอ้โหโดนเลยมันดักจังหวะ2เรียบร้อยพวกนี้ หลอกดังไป โดดหมดครับผมเอาเลือกไว้ล่ะโคตรก๊อตโอ้ยเพื่อนแบบชมแล้วเย้ยมีประโยชน์คือว่าเว้ยโอ้บล็อกได้ด้วย ไงโดนชมแล้วบล็อกได้เลยโอ้โหนึกว่าจะคุบโดน ที่หมายละ โดดสวย ลากหัวรถกับลากวีผมโดดโดดช้าเกินไปจะเข้าโอ้โห เพิ่งสังเกตว่าเราเป็นทีมเราเป็นสกุลลากกับลากวีผม เอาโอ้ยถือบอลนานอย่างนั้นแหละ จะชูขึ้นไหมโอ้ยระวัง โอ้โห เกมนี้จะแพ้ไหมเนี่ยตึงมากคือแบบตึงโคตรเลย โอ้ดีกว่าไม่เล่นเหรอถ้าไม่ตายวินาทีตัดสินเลยถ้าเป็นผมถ้าไม่ตายจะตัดสินเลยนะคือประมาณ ส่งเวลาให้เรานำแต้มอะไรไงหรือเสมอ ไอ้พวกนี้รอ3 แต้มอย่างเดียววินาทีสุดท้ายจริงๆอ่ะ คือพวกมันสุดๆจริงๆอ่ะพึ่งกับจินอย่างเดียวเลยสตีลได้ดิ แหละสวย มาเล่นเอง ชกป่าโชว์เทพเอง ชงมาชง โอ้โห ชงมาเร็วๆสวยครับไม่ตายปิดครับผม เดี๋ยวสกุลไม่มีถ้าไม่ตายครับผม อันนี้เราน่าจะส่งให้กินโอ๊ยโอ้ยเกือบโอ้ยที่กระโดดไปด้วยจะชูซะแล้ว เกมนี้ตึงมากครับผมเป็นเกมที่ตึงโคตรๆอ่ะ ก็สนุกกับคลิปนี้มามากพอแล้วก็คือเล่นไปเยอะเหมือนกันเล่นหลายรอบแล้วผมคือ ผมขอสรุป ฟุคุดะนะผมก็คือเป็นตัวที่เล่นสนุกนะคือมีจุดอ่อนก็ไม่ถือว่าเป็นจุดอ่อนมากครับผมก็คือ stat เขาคืออยู่ระดับกลางถือว่าเล่นได้แต่ น่าจะไม่เข้าเพราะว่า น่าจะไม่เก่ง ตัวละครนี้น่าจะไม่เก่งเพราะน่าจะ rune ยังไม่ครบนะฮะ rune ยังขาด rune เยอะแยะเลยแล้วก็พรสวรรค์อีกเยอะครับผมยังอัพไม่ตันนะใครเห็นคลิปผมแล้วก็คิดว่าตัวนี้เก่งก็ซื้อมาลองเล่นดูนะฮะคือราคาก็ไม่แพงมาก <laughs> ไม่แพงมากสำหรับสายฟรีนะฮะสายฟรีก็เก็บตังค์ซื้อได้คือมันไม่แพงจริงคือเก็บแป๊บเดียวก็ขึ้นหมื่นแล้วเงินตอนนี้ ก็ คลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยให้ผมทำคลิปต่อไปโอเคนะครับผมโอเคสวัสดีครับก็ถ้าเล่นกากหรือผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยผมคือผมไม่ค่อยได้แตะเกมนะคือเลี้ยวช่วงนี้เรียนออนไลน์ครับผมคือคลิปนี้อัดวันที่7นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ลงให้วันไหนเหมือนกันครับผมก็น่าจะอาจจะได้ลงพรุ่งนี้ไม่ก็อีก 2-3 วันข้างหน้าก็ได้ครับผมคือ น่าจะหาเวลาว่างมาตัดนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมบ๊ายบายสวัสดีครับ